พี่น้องจ้าเบิงเบิงเบิงพี่น้องเอ้ยโอ้ยล่ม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 ค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเปิดมือด้วยค่ะ เบิ่งเอา <laughs> พ่อใหญ่บอกต้นไม้ตาย ไม่รู้ พ่อใหญ่บอกต้นไม้ตายหันเปิดประตูโอ้ยพี่น้องเบิ่งค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนค่ะยินดีต้อนรับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนี่แหละค่ะเมืองเฮากับอุ่นรถไว้แล้วนะคะ เฮาอุ่นรถไว้แล้วเฮาสิออกไปอันไปรษณีย์แล้วก็สิออกไปซื้อของค่ะพี่น้องจ๋า เอ้ยเบิ่งเอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ <laughs> เอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิดมื้อนะคะไปปล่อยอดบ่ได้ค่ะอดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้มันความสวยความงาม เบิ่งค่ะพี่น้องจ้าโอเคนะคะเกมนี้บ่มีหยังมากมายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่กลับมาพี่น้องก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนร่ำร่ำรวยๆ เงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ้า โรคภัยไข้เจ็บกระถิ่มไว้กับ ไอปีเก่าค่ะปีใหม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงพี่น้องจ้า มาเป็นบักเป็นช่วงเป็นช่วงค่ะพี่น้องสาวสกลก็อดบ่ได้คันมาแห้งก็เลย อยู่หลังกล่องก็เว้าเป็นอยู่หน้ากล้องก็เว้าบ่เป็น ขอโทษขออภัยได้หลายพี่น้อง เราจะไปซื้อของแล้วนะคะโอ้ยงามพี่น้องเอ้ยค่ะจันพานสาวสกลมากๆเครื่องเขาของเด้อนี่พี่น้องเอ้ยหิมะนะ นี่ก็เก็บซ้ายเข้าไปแล้วค่ะเราก็จะไปแล้ว <coughs> ตอนนี้เราก็ไปแล้วนะคะ
Åh, Norge flagga. Är det några dagar?
No Sven อ๋อ de är Norge from Norge som bor här.
Norsk flagga?
อ๋อ Norsk flagga.
Oj.
Hallå?
เตีย som bor här.
Ja.
<laughs> คนประเทศ นอร์เวย์
Eller så har de vänner som är där och hälsar på från Norge. Så kan det ju vara.
Nej, Norge här.
เอาแตงไปตัก ตำแตงตำแตงกับไก่ย่าง
เออคือซุ่มใหญ่ว่ะ
มันอันนั้นเองมันเด้อ
เออ
เสียจังได้แล้วบักแตง
ฮะ
จักเสาหน่วยจังได เหี่ยวว่าสั่น แตงหน่วยหนึงกับหน่วยแพงแพงมึง จะต้องไป ขายให้อดีต
ให้ค่อยหัวขวัญ
พี่น้องมาหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่สมชื่อหัวใหญ่ยศก็อดแล้วก็ได้อีโว กับครูว่าอดละปีนี้ฉันจะลองปลูกดู
17 spänn. Eller vänta. Per kilo.
Oh my god, hur många ska du ha?
Tre.
เพราะว่าป๊าป๊าได้ส่วนลดมาก
Ja.
ก็ได้ซื้อส่วนลด
ปาติโฮ
รักอันหนึ่ง25
เออ เอ๊ะ vadå har du såna här อุ๊ยชีส
นาย
มีแต่ไข่
ไข่ ไข่อันนี้บ่แม่นว่าสิมาง่ายๆเอาแผงหนึ่งหรือสองแผง
สองอะ ฝ่ายเฮากินไข่หลาย
กินไข่โตกินไข่นี่
ไป Mjölk.
ซื้อมาเมื่อวาน
Pappa. อ๋อ
เอ็นแก้วเส้นแก้วเส้นแก้ว เอาหนึ่ง
อันนี้โซนของเอเชีย
Där.
โซนน้ำแข็ง อันนี้
ใช่เอา
โซนของ ช่องฟิตนะคะ
ช่วงส่วนลดเราก็ต้องเอาไปกิน
Klubba.
Klubba har vi en påse hemma.
Ja, okej. Det finns, här finns det mer.
บิงนะบิงนะไป เอา
Vi behöver vinga.
Det är vingar ni vill ha.
Ja.
Helst vingar.
Exakt. <laughs>
เอาไปสอง
Ben, vill ni ha det också? Eller ska vi ta vingar alltihop?
บิงนะแบตเตอร์บิงซาบิแอ
Ja, ja.
เนี่ย Färdigt. รัวๆเลย เอายังอีกป่ะเนี่ย
คนเก็บเอาก็บ่มันแล้วเอาตอนนั้นล่ะเพราะว่าของเรา
คุณต้องการอะไร
ปูอัดบ่มีอะ
ปูอัดมันเมิด
ปูอัดบ่มี
มันเมิดขาดตลาด
มันส่งออกบ่ได้เอ๊ะมันส่งเข้าบ่ได้
<laughs> ส่งของบ่ได้ <laughs> บอกว่าส่งออกบ่ได้ส่งเข้าบ่ได้ก็ว่าเด้อ
โอ๊ยอันนี้ลดราคาเหลืออยู่99
ฮึมแหม เพราะมันเหมือนอันนั้น
ตอนเด็กแคนาดา
มันเหมือนอันนั้นของมันแล้วไง
เบิดเขตอันนั้นแล้วเบิดเทศกาล
เออ
ตัวหนึ่งตัวละ100 บาทไอ้100โครนพี่น้อง
โอ้บ่ได้กินจั่งซี้เลยจั่งซี้อะ
ตัวละ300กว่าบาท
<laughs> 300บ่ได้กินโดนแล้ว
ไม่ได้กินหรอกแม่ซื้อถั่วอันนั้นได้เมื่อว่าสิลืมบอกมึงให้ตกเอาไปอุ่นกิน
ช่วย
บักถั่วอันนั้นแม่ซื้อ
เด้อ
เจ้าบ่
เอาเด้อ หอมเจียว เอ๊ะ ซื้อมือเดียวเอ้ย รัวๆเลย ยาวโหดเลย
Jag är lika gammal nu.
กระดาษเปียกนะคะสาม
Va? Rynkig. Jag frågar om det blivit ännu rynkigare av det här. Skitluft.
ห่อ 3 ห่อ 40 เอาไว้เช็ดมือนะคะพี่น้องจ้ะเราไว้เช็ดมือเวลาซื้อของ
เออ ของลูก <laughs> ล้วนๆของลูกล้วนๆนี่คือกาแฟ มันเมิด
Ja, det är här borta i så fall som.
พูพู
Men jag tror inte de har här.
ต่อไปพี่ใส่
Det är bara på Finhemköp som de har sånt där. Ja, men det finns inte så du.
Nej, det där är fransk. Den heter Wanyama.
บ่มีแต่
Manana.
Wanyama. Oj.
Vanyama, tror jag det är.
Oh, det här är ju annan smak i den. Det här har vi inte där borta.
Har du inte det?
Nej.
I Hemköp?
Eller? Eller kanske har de bara bytt förpackning.
เขามี หลายอันเนาะ
Ja, jag tror de bytt förpackning.
อยู่นี่ก็มีเป็นสีหนึ่ง
Det här är lösbär och
Ja, Grandea, det är nästan samma namn, men det är ju inte samma produkt.
ja.
ก่อนให้คลิปสั้นด้วยหรอกคลิปสั้นต้อง TikTok ขนมไหมคะ ขนมหลากหลาย หลากหลายรสชาติ หลากหลายรสชาติ เลย
Måste jag köpa lite bara för det.
<laughs> คนเอาขนม
Jag stod och tittade och tänkte att men nu.
<laughs> แต่คนว่าสิว่าเอาว่าเอาต้องเอาพะนะ มาดูว่านางชอบกินอะไร นี่นะคะ
Den här är god. Mm. Gott.
อันนี้แซ่บ
Mm.
มากหลายเพิ่น
Och så lite surisar på det.
Ska bränna vi samma
Ja.
här älskling. นี่อันนี้สาวสกลมากินอันนี้ นี่เรามาช้อปปิ้งวันปีใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า มาซื้อผักค่ะ ผักเบิด ก็เลยมาเบิ่งเอาขนม
Är de där bra? Gillar du dem?
เดี๋ยว
Ja.
อันนี้แซ่บพี่น้อง คุณยายถามว่าเธอมักอันนี้บ่แม่น No det räcker พอละ มีหลากหลายเลยนะคะ
Mera, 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 mera.
เมียละเมียละ ว่าเมียละ Här så du gillar.
Nej, nej,
Inte?
nej. Vi provade det där. Jag provade de där. Ja, inte precis de där, men. Nej.
หลากหลายเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นขนมตักเอาเลยนะคะ
Godis.
Godis godis ภาษาสวีเดน godis นะคะ
Godis.
เป็นขนม ผลแผนกขนมค่ะ อันนี้ก็ แผนกช็อกโกแลตขนมนะคะ พี่น้องจ๋ายาวเลยนะคะ วันนี้เราพาพี่น้องมาช้อปปิ้ง
Det här tror jag är fint.
<laughs> โอ้ยเพิ่นเอาแต่แนวเพิ่นมักๆอันนี้นะ รอคิด
Så. Nu får det vara bra.
ผักหลายพอแล้วสั่นครบแล้ว
Lam, lam, lam.
นี่พี่น้องพาพี่น้องมา ชมขนมจากมื้อนี้โอเคนะจ๊ะ
Hem och äta.
ฮอดเฮือนแล้วจ้าเบิ่งว่าเฮาได้อีหยัง อัน ของเขาลดราคาเพราะงั้นเราได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์เนาะเราก็เลยไปเอา เบคอนมาสาม เบคอนสามแล้วก็ อุสเอิ้นยังว่าหยังอุส
ชีส
ชีสสองนะคะเอามา แล้วก็ ปีกไก่สาม ตุ๋นมากพี่น้อง นะคะเขาก็สิใส่ซองฟิตไว้ส่วนที่มันลดราคาก็ไปหอบเอามาค่ะ กอบโกรยมาเป็นตู้แช่แข็งเฮาสองตู้ นี่คือตู้แช่แข็งตู้แช่แข็งนะคะ ตู้เย็นทางพุ่น เต็มเบิดละพี่น้องเอ้ยตู้เย็นก็เลยอัดยัดตู้แข็งก็เลยพุ่นนะ เต็มเบิด ไปใส่ใส่ละบาน น้ำส้ม กินเบิดแล้วก็ขายขวดได้นะคะนี่หนึ่งโครนนะคะ หนึ่งโครนขวดละหนึ่งโครน กินน้ำส้มเบิดขวดก็ขายได้
แบบ
อันนี้หมูสิเฮ็ดแหนม พิซซ่าก็ซื้อมาสองอันเด้ อันมันลดราคาเมื่อวานป้าป้าก็ได้เอา พิซซ่า
ช่วงนี้ อิหยังก่อน
อายุบ่ต้มขาหมูอยู่บ่ลูก ลวกสิต้มไว้อยู่ เอาออกไปโลดแม่สิต้มไว้
ช่วงนี้การตลาดมันบ่ค่อยดีมันก็
ช่วงนี้เป็นเศรษฐกิจบ่ดีแล้วก็ช่วงที่ของลดราคาเฮาก็ซื้อมาตุนไว้ พวกเนื้อพวกสัตว์พวกเนื้อไก่เนื้ออิหยังเฮาบ่ค่อยได้ซื้อดอกส่วนมากเฮาสิเน้นแต่ผัก เพราะว่า เฮาซื้อแบบแช่แข็งมาไว้ พวกไก่แช่แข็งพวกหมูสิเฮาซื้อมาเฮาก็มาอัดช่องฟรีซไว้ แต่นี่เฮาสิเฮ็ดแหนมก็เลยบ่ได้เอาเข้าช่องฟรีซ สิเฮ็ดแหนม มื้อแลงสิตำแตง แตงมันมีสองหน่วยตำทั้งสองหน่วยโลดโอ้ยอันนี้มันก็สิเสียแล้วลูก ตำมื้อแลง เป็นมันฝรั่งของพ่อใหญ่ แล้วก็ขนมปัง ขนมปังเขากินแบบสีมืดๆเพราะว่าสีขาวกินบ่ได้เพราะว่าเขาเป็นโรคกระเพาะ กินแบบนี้มันสิดีกว่านะคะ กินแบบนี้ดีกว่า
มีไฟเบอร์หลายกว่า
ยังก็เออยังก็
เออไฟเบอร์
มันบ่เฮ็ดให้อ้วนบ่
เออ
อันนี้มันเฮ็ดบ่ให้อ้วนนะคะ สีขาวมันเฮ็ดให้เราอ้วนแล้วก็มันบ่ถือกับกระเพาะนำไงเพราะว่าเราเป็นอันกรดไหลย้อน อันนี้ก็เป็นผ้ากระดาษเปียกเข้าไปค่ะเช็ดมือ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไข่ สองแผง นะคะ ซื้อมาตุนไว้ว่า ตู่กินไข่ค่ะ <laughs> ตู่กินไข่50ไปไว้สอง